สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกับผมกันอีกเช่นเคย Arther Ch วันนี้เราก็มาอยู่กับอีเวนต์ อี โว เดธ นะครับ อีเวนต์นี้นะครับ น่าจะปิดยากเนาะ ใช้เงา สิบ ใบ โอ้โห แม่งงานหยาบอีกละ ตัวละคร meta มาทีไรนี่นะ แพงตลอดนะครับ ปิดแพงตลอด แต่ว่าตัวนี้มันน่ารักนะครับ เข้าสโลแกนช่องเราเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะครับ ส่วนตัวผมว่านะครับ ข้ามไปเลยครับ อีเวนต์นี้แม่งปิดยากชัวร์เงามา สิบ ใบอย่างนี้นี่ผมโดนล็อกตลอดนะเดี๋ยวผมจะสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่ามันจะออกเยอะๆนะครับ ผมจะดูว่า A บวกอันไหนมันออกยากกว่ากันนะครับ ส่วนตัวนะครับ ผมอยากให้เงาออกเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันหายากนะครับ เปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่า แล้วก็มันใช้เยอะกว่าด้วยนะครับ ยังไงอีเวนต์นี้ผมก็ขอให้ปิดด้วยนะครับ ผมป่วยไปนานนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำอีเวนต์ให้ผู้ชมดูเลยเนาะ อีเวนต์นี้ผมก็กลับมาแล้วเนาะ แต่ก็ยังมีอาการป่วยอยู่บ้าง แต่ว่าคิดถึงผู้ชมเนาะ A บวกดาบออกอย่างนี้แสดงว่า A บวกเงาหายากนะครับ ผมซวยละ ถ้า A บวกอันไหนออกก่อนนะครับ A บวกอีกอันจะหายากมากๆนะครับ เนี่ยเห็นไหม ดาบมันออกง่ายกว่านะครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับ ตอนนี้ ชิคหายแล้วโดนล็อก A บวกเงานะครับ ตอนนี้มันออกง่ายครับช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวใบสุดท้าย สองใบสุดท้ายมันจะออกยากนะครับ A บวกเงาผมนี่ปวดหัวเลย เพราะว่ามันให้หา สิบ ใบนะครับ ช่วงแรกๆมันจะออกง่ายครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมันจะล็อก A บวกนะครับ A บวกเงาเนี่ยแหละ เพราะว่าดาบมันออกดีเห็นไหม ดาบมันใช้นิดเดียวนะครับ ใช้ ห้า ใบนะครับ มันออกรัวๆเลยตอนเนี้ย เกมเศรษฐีมันควรเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนจากเกมเศรษฐีเป็นเกมต้มตุ๋นคนดูนะครับ โอ้ แม่งปวดหัวชิบหาย ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อผมนะครับ รอดูเลยนะครับ เนี่ย A บวกเงามันออกดีนะครับ แต่มันจะล็อกใบท้ายครับ ผมโดนทุกอีเวนต์ครับ ผมโดนตั้งแต่แจวอน โดนตั้งแต่เอลลิน โดนตั้งแต่ยอมลาเลยครับ เขาถึงว่านะครับ ของจริงนั้นอยู่ที่ใบท้าย เห็นไหม A บวกดาบมันออกง่ายนะครับ แต่ A บวกเงามันเริ่มไม่ออกแล้วนะ ผมสุ่มไปหมื่นหนึ่งแล้วดู มันออกมาให้ห้าใบนะ ดาบผมได้มาสี่แล้วเห็นไหม มันออกง่ายกว่านะครับ คือตอนนี้นะครับผมต้องหวังแล้วนะครับ ให้เงามันออกเยอะที่สุดนะครับ อย่าให้โดนล็อกสองใบก็พอนะครับ ถ้าโดนล็อกหนึ่งใบนี่อาจจะมีโอกาสนะครับ เผื่อแบบเผื่อฟุกเปิดได้เนาะ แต่ถ้าโดนล็อกสองใบนี่ยากแล้วครับ อาจจะไม่ปิดเลยเนาะ แล้วก็ A บวกเงานะครับ เปอร์เซ็นต์น้อยกว่า A บวกดาบเกือบครึ่งเลยนะครับนี่ A บวกดาบผมครบแล้วเห็นไหม ผมบอกแล้วผมจะโดนล็อก A บวกเงานะครับ โคตรเศร้าอ่ะ แม่งโดนล็อก A บวกอีกแล้ว โอ้ย เหนื่อยใจว่ะ โดนล็อก A บวกเงาอีกแล้ว ไอของที่มันมีเยอะๆเนี่ยผมจะชอบโดนล็อกตลอดเลยนะครับ ใครที่มีเพชรไม่ถึง ห้าหมื่น นะครับ ผมไม่แนะนำให้สุ่มเนาะ เนี่ย ดาบแม่งออก คุณดู ผม คุณดู ผมได้ดาบแม่งสองอันละ โดนล็อกเงานะครับ ตอนนี้ ดาบออกรัวๆเลยนะ แล้วผมแม่งต้องไปลุ้นเงาอีกนะ โอ้โห เหลือเยอะเลยนะเงาอ่ะ ผมไม่รู้ว่าจะโดนล็อกเยอะหรือเปล่านะ ผมต้องรอดู ผมต้องสุ่ม อาจจะสุ่มหมดอ่ะ ผมว่าบางทีอีเวนต์การ์ดตัวละครมันก็ยากไปนะครับ สามหมื่น ถ้าไม่ปิดนะ มันแย่เลยนะผมอ่ะ คือผมไม่ทำอีเวนต์ตั้งสองอาทิตย์นะครับ เพื่อแบบ กลับมาปุ๊บอีเวนต์ตัวละครก็มา ผมก็เลยว่าจะมาทำเพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ กลับมาจากสองอาทิตย์ที่ไม่ได้ทำอีเวนต์นะครับ แม่งโดนล็อก A บวกเงาเลย โอ้โหเอ้ย น่ารักอย่างงี้นี่ผมขอจุ๊บ จี เอ็ม เลยดีไหมโอ้โห ดาบแม่งได้มาสองใบแล้ว เออ เงามาง่ายๆอย่างงี้หน่อยดิ แล้วก็อีเวนต์นี้นะครับ ใครที่เพชรไม่ถึง ห้าหมื่น ผมไม่แนะนำให้ทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าสุ่มแพ็คละห้าร้อยนะครับ แล้วก็ออกโคตรยากนะครับ เรทเงาแม่ง ศูนย์จุดแปด กว่านะครับ โคตรทุเรศเลยครับ อีกอย่างนะครับ ผมจะเข้าให้ดูอะไรนะ มันไม่มีของแถมนะครับ อีเวนต์นี้คือสุ่มเกลือๆรัวๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ผมขาดเงาอีกสามใบนะครับ ปิดโคตรยาก ผมสุ่มไป สองหมื่น แล้วขาดเงาสามใบนะ คือดาบแม่งออกรัวๆครับ ผมปิดเอสดาบได้สองใบแล้วนะครับ ตอนนี้แต่ขาดเงาอีกตั้งสามใบนะครับ โอ้โห ปิดโคตรยากสุ่มไป สองหมื่น แล้วนะเนี่ย อะไรมันจะปิดยากขนาดนี้นะเนี่ย โอ้โห แม่งเอ้ย สามหมื่น นะเว้ย ปิดให้ผมสักหน่อยก็ยังดี ถ้าขาดสักใบหนึ่งยังมีโอกาสปิดนะครับ แต่ถ้าขาดสามใบนี่ผมแย่แล้วตอนนี้ จี เอ็ม น่าจะมีแจกการ์ดเลือกสักใบนะครับ น่าจะดีมากเลย ตอนนี้ผมแย่แล้ว ขาดอีกตั้งสามใบนะ เหลือ เจ็ดพัน เพชรแล้วอะ โอ้โห ผมแย่แล้ว ขาดเงาอีกสามใบเอง โอ้โห แม่งเอ้ย จะไม่ปิดจริงๆเหรอวะเนี่ย ปิดให้ผมหน่อยเถอะ อีเวนต์ตัวละครผมจะไม่ปิดสักอีเวนต์เลยหรือไง ขาดเงาอีกสามใบนะครับ โอ้โห แม่งปิดโคตรยากอะดูดิ ดาบแม่ง S ออกนะครับ S ออกดาบ ทำไมไม่ออก S ออกเงาวะ ผมไม่เข้าใจจริงๆอะ แล้วสุ่มแพ็คละห้าร้อยไม่มีของแถมนะครับ โอเค เหลืออีกสองใบนะครับ เหลืออีกสองใบ โอ้ย เหลืออีกสองใบยังมีลุ้นที่จะปิดนะครับ เหลืออีกห้าพันนะครับ สุ่มได้อีกสิบทีเนาะ ขอร้องละ แม่งเหลืออีกสองใบ ปิดให้ผมเถอะ ปิดให้ผมเถอะ เหลืออีกสองใบ เหลืออีกสองใบ อีเวนต์นี้นะครับ ผมรู้สึกว่ายากพอๆกับแจวอลเลยนะครับ ผมว่า โอ้โห แม่ง เอาอีกละ แม่งเอ้ย ยากเกินอะ แต่ผมปิดมาก็ไม่รู้ว่าผมจะได้เล่นหรือเปล่านะครับ แต่ปิดมาเพราะน่ารักล้วนๆนะ เพราะผมไม่เคยเล่นตัวละคร meta เลยนะครับ ผมเล่นแต่ตัวเก็บแจเนาะ แต่ถึงยังไงก็ปิดให้ผมนะครับ จี เอ็ม ผมจะได้เอาไว้มาประดับ ไอ ดี นะครับ โอ้โห เหลืออีกห้าครั้งละ ยากแล้ว ผมว่ายากละ น่าจะขาด A บวกเงาสองใบนะครับ ปิดโคตรยากเลย ผมว่าอีเวนต์เนี้ย ผมทำให้ดูแล้วนะครับ ท่านผู้ชมว่ามันปิดยากขนาดไหนนะครับ โอเค เหลืออีกใบเดียว เหลืออีกใบเดียว โอ้โห แม่งเอ้ย สุ่มอีกสองครั้ง โอ้โห ลุ้นจนหยดสุดท้ายจริงๆครับ โอ้โห แม่งเอ้ย ขาดอีกใบเดียว แม่งโดนล็อกใบเดียวอีกแล้วครับ ผู้ชม ผมโดนล็อกแบบนี้ทุกอีเวนต์เลยนะ ขาดใบเดียวอ่ะ เสียใจว่ะ คือผมสู้เต็มที่แล้วนะครับ เดี๋ยวขอแลกลูกอมดาวอีกรอบนึงก่อนนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ รู้รอบสุดท้ายแล้ว ลุ้นรอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมไปตามเก็บเอานะครับ เดี๋ยวไปเล่นแรงเล่นไลเก็บเพชรเอานะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ ซีอาซูน เจอกันครับผม